ชวนหลีกภัยรับเจอขู่ไล่พ้นพรรคแจงเหตุลงมติไม่เห็นชอบเศรษฐา เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม สำนักสื่อดังได้มีการรายงานว่าการโหวตนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ที่มีการแหกมติพรรคที่ให้งดออกเสียงนั้นก่อนที่จะมีการโหวตแกนนำกลุ่มคือนายเดชอิศขาวทองสสสงขลาและรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และนายชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชและรักษาการรองเลขาธิการพรรคได้หารือกับแกนนำพรรคเพื่อไทยคือนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยว่าเสียงหนุนนายเศรษฐายังก้ำกึ่งพวกตนพร้อมจะโหวตเติมให้แต่ต้องได้ร่วมรัฐบาลดังนั้นทางกลุ่มที่โหวตสวนมติพรรคประชาธิปัตย์จึงไม่ได้ลงมติขณะขานชื่อแต่กลับนั่งรวมตัวกันข้างนอกห้องประชุมเมื่อทราบว่าผลการโหวตเสียงเกิน 374 เสียงที่โหวตให้นายเศรษฐาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งได้เสียงสนับสนุนทั้งสองสภา 482 เสียงก็ได้มีการพูดคุยกันกับแกนนำพรรคเพื่อไทยว่าจะยังโหวตเห็นชอบโดยขอเป็นอะไรในกรณีที่พรรคภูมิใจไทยต้องการเจรจาต่อรองขอกระทรวงเกรด A จากพรรคเพื่อไทยหากพรรคภูมิใจไทยไม่ได้และถอนตัว 71 เสียงออกไปก็จะเหลือ 411 เสียงหากบวกกับทางกลุ่มของตนซึ่งมี 16 เสียงก็จะได้ 427 เสียงเสริมความแข็งแกร่งของรัฐบาลได้โดยไม่ต้องพึ่งพรรคภูมิใจไทยโดยทางกลุ่มของพรรคประชาธิปัตย์ก็พร้อมเสียบทันทีจนเป็นที่มาของการโหวตสวนมติพรรคที่ให้งดออกเสียงทั้งนี้นายชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อและอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวภายหลังการประชุมรัฐสภาว่าไม่น่าเชื่อว่าสสของพรรคจะโหวตออกมาอย่างนี้ในส่วนของตนได้ชี้แจงในที่ประชุมพรรคตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคมแล้วว่าขออนุญาตโหวตไม่เห็นชอบเพราะเราต่อสู้กับพรรคเพื่อไทยมาตลอด 3-4 สมัยโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ที่เขากลั่นแกล้งตัดงบประมาณการพัฒนาพื้นที่จนต้องทำหนังสือหลายฉบับถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้จัดงบมาทดแทนเพื่อชดเชยสิ่งที่เราขาดไปการโหวตวันนี้ของผมมิใช่การขัดต่อมติพรรคแต่อย่างใดแต่เป็นการย้ำจุดยืนไม่ทรยศคนใต้เนื่องด้วยพฤติการในอดีตของรัฐบาลยุคทักษิณยิ่งลักษณ์มีการเลือกปฏิบัติต่อภาคใต้ละเมิดหลักนิติธรรมรวมถึงการรณรงค์หาเสียงของพรรคเราโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ก็หยิบยกประเด็นนี้มาพูดจนคนใต้ไม่เลือกพรรคการเมืองของคนกลุ่มนี้ตลอดมาแต่ที่น่าตลกเพราะคนในกลุ่มนี้บางคนขู่ผมไว้ว่าตอนที่เขาจะไปร่วมว่าต้องทำตามมติพรรคหากใครไม่ทำตามมติพรรคต้องเอาออกวันนี้ผมไม่ได้ทำผิดมติพรรคแต่อย่างใด เพราะขออนุญาตที่ประชุมพรรคแล้วว่าจะขอไม่โหวตให้ และพรรคก็ได้มีมติงดออกเสียง แต่วันนี้สิ่งนี้กลับย้อนไปที่ตัวเขาเอง ด้วยการขัดมติพรรคเสียเองนายชวนกล่าว